ไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่เราจะเบรกกันนะครับว่าจากทั้งหมด 10 ผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบ top 10 ของเรา Miss Grand ลำพูนลำปาง 2023 นี้ จะมีอยู่ 4 คนครับที่ไม่ได้ไปต่อกับเรา เป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจจริงๆ เพราะว่าในช่วงต่อจากนี้ เราจะได้ทราบกันว่าจาก 10 คนสุดท้าย จะมีแค่เพียง 6 คนสุดท้ายเท่านั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ครับผม
ไปแสดงทัศนคติครับคุณแชมป์ครับ
ใช่แล้วครับ
ในระยะเวลาที่จำกัดแค่เพียง 1 นาทีเท่านั้นต้อง express yourself and your attitude ออกมานะครับ เพื่อที่เราจะได้ให้คณะกรรมการได้ตัดสิน และทำการคัดเลือกต่อไปว่าใครกันครับ ที่จะเป็นคนที่มีความเหมาะสมที่สุด ที่จะเป็น Miss Grand ลำพูนและ Miss Grand ลำปาง 2023 ครับ
ครับผมช่วงเวลานี้บีบหัวใจมาก ๆ เลยครับคุณซีเกมครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผลก็กำลังรวบรวมใกล้เดินทางมาถึงมือเราสองคนกันแล้วนะครับกับผล 6 คนสุดท้ายและแน่นอนครับว่า เพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับว่าผู้เข้าประกวดของเรานั้นครบทั้ง 3 ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Body Beauty และในช่วงนี้นะครับเราจะมาฟังทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของ brain ของพวกเธอนั่นเองครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับ ขอผลจาก Score Keeper ของเราครับ เชิญครับ
เรียกได้ว่าผลเดินทางมาถึงสดๆ ร้อนๆเลยนะครับ และตอนนี้เราจะได้ทราบกันแล้วครับว่าใครคือ 6 คนสุดท้าย Miss Grand ลำพูนลำปาง 2023 ครับ
เอาละครับ ลำดับของการประกาศการเข้ารอบนี้ต้องตั้งใจฟังให้ดีครับ เพราะคือลำดับของการตอบคำถาม และลำดับของคำถามที่เธอจะได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยไม่เรียงตามลำดับหมายเลข และไม่เรียงตามลำดับคะแนนแต่อย่างใด ขอให้ 6 ผู้เข้าประกวดที่เราประกาศชื่อนี้ก้าวออกมาทางด้านหน้า ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ท่านแรกครับ ยินดีด้วยครับกับ MGLL
หมายเลขอะไรดีครับ
MGLL 09 เบียร์นันมนัสไกรหาครับ
และนี่นะครับคือคนแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้าย และหมายเลขต่อมาที่ผ่านเข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้ายได้แก่ MGLL MGLL 06 น้ำหวานสุภมนชดาดำ
ไปต่อกันที่ ท่านที่ 3 ที่จะผ่านเข้ารอบ 6 คนสุดท้ายนะครับ ยินดีด้วยครับกับ MGLL 02
เชอเอมชนาธนุชสรทัศน์ครับ ผ่านไปแล้ว 3 ท่านด้วยกันนะครับกับ 6 คนสุดท้าย และท่านต่อมาท่านที่ 4 ได้แก่ MGLL MGLL 13 พิมพ์
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้ได้ตัวแทนแล้ว 4 ท่านด้วยกัน เหลืออีกเพียง 2 ท่านเท่านั้นครับ และ 1 ใน 2 นั้นยินดีด้วยครับกับ MGLL 10 ยูยี่มณิกาทิพเนศครับ
และแน่นอนครับว่า เราเหลืออีกเพียงหนึ่งที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับ และแน่นอนครับว่าที่สุดท้ายนี้ได้แก่ MGLL MGLL 05 Jasmine มานิดามุนเดล
ขอแสดงความยินดีกับ Top 6 ของเราด้วย เสียงปรบมือเสียงกรี๊ดดังๆและขอเสียงปรบมือให้กำลังใจสี่สาวงามที่อยู่ทางด้านหน้าด้วยครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับ ทำให้เราได้ลุ้นได้เชียร์กันอย่างสนุกสนานและเรามั่นใจว่าเธอได้ทำอย่างเต็มที่สุดกำลังสุดความสามารถแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้เธอต่อไปนะครับ
เอาละครับและในช่วงนี้ครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับอย่างที่เราบอกนะครับว่าพวกเธอทั้ง 6 คนนะครับจะเข้าสู่รอบของการตอบคำถาม และแน่นอนครับว่าสำหรับคำถามที่พวกเธอจะได้รับนะครับ อยู่ในหมวดหัวข้อนางงาม สังคม และประชาธิปไตย ซึ่งในตอนนี้นะครับ list คำถามก็ได้เรียงตามลำดับการประกาศผลในการเข้ารอบ และแน่นอนครับว่าในตอนนี้ขอเรียนเชิญ MGLL09 เบียร์ดามนัทไกรหาครับ
ผู้เข้าประกวดทุกหมายเลขจะมีเวลาในการตอบคำถาม 60 วินาที หลังจากที่เราอ่านคำถามจบนะครับ เมื่อหมด 60 วินาทีแล้วจะทำการปิดสัญญาณไมค์นั่นหมายความว่าหมดเวลาในการตอบคำถามครับ
และคำถามสำหรับน้องเบียร์นะครับมีอยู่ว่า อะไรคือสิ่งแรกที่คุณจะทำทันที เมื่อคุณรู้ว่าคนในครอบครัวของคุณนั้นกระทำผิดต่อกฎหมายหรือจารีตทางสังคม อีกครั้งนะครับ อะไรคือสิ่งแรกที่คุณจะทำทันที เมื่อคุณรู้ว่าคนในครอบครัวของคุณนั้นกระทำผิดต่อกฎหมาย หรือจารีตทางสังคม 60 วินาทีเชิญครับ
เริ่มเลยนะคะ ค่ะสำหรับเบียร์นะคะ สิ่งแรกที่จะทำนั่นก็คือ เตือนสติคนในครอบครัวค่ะ ว่าเขาได้ทำอะไรลงไป แล้วเราจะต้องแก้ไขสถานการณ์ณตรงนั้นยังไง เราคุยกันได้ค่ะ แล้วในเมื่อเราคุยกันแล้ว เราก็แก้ไขสถานการณ์ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันคืออะไรนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่หลักศีลธรรมทางสังคมอย่างเดียว แต่ว่าถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางกฎหมาย เช่น การข่มขู่หรือว่าการข่มขืน การฆาตกรรมต่างๆ นั่นคือกฎหมายที่ร้ายแรง ตัวเราเองก็ต้องยอมรับค่ะว่าเขาทำผิด เขาควรที่จะได้รับบทลงโทษนั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของเธอกับ MGLL 09 เบียร์นานารัตน์ไกรหาครับ
ลำดับต่อไปครับจากลำดับของการประกาศการเข้ารอบขอเชิญ MGLL 06 น้ำหวานครับ มีเวลา 60 วินาทีเช่นเดียวกันกับคำถามที่ว่า หากวันหนึ่งคุณได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนต่อไป คุณคิดว่าคุณเองจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก เพื่อให้สังคมสามารถใช้คำว่าประชาธิปไตยอย่างแท้จริงได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ หากวันหนึ่งคุณได้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก คนต่อไปนะครับขออภัย คุณคิดว่าคุณเองจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก เพื่อให้สังคมสามารถใช้คำว่าประชาธิปไตยอย่างแท้จริงได้ เชิญครับ
ค่ะ ประชาธิปไตยนะคะ ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าประชาธิปไตยคือมติของประชาชนค่ะ ประชาธิปไตยคือเสียงของคนส่วนใหญ่ค่ะ และถ้าน้ำหวานนะคะ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะ น้ำหวานจะรับฟังและแก้ไขปัญหาทุกอย่างนะคะ อย่างตรงไปตรงมาซื่อสัตย์ค่ะ ไม่ใช่ว่าเรามีตำแหน่งแล้วเราจะทำอะไรก็ได้ แล้วเราจะนั่งเฉยๆด่าใครก็ได้นะคะ แต่น้ำหวานจะเอาตำแหน่งที่มีมองดูปัญหาค่ะ และเอาปัญหาเหล่านั้นมาแก้ไขค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นคือคำตอบของ MGLL 06 น้ำหวานสุภมนชดาดำนะครับ
ครับผมและขอเชิญหมายเลขต่อมานะครับ MGLL 02 เชอเอมชยาธนุชสารพัฒน์ครับ คำถามของเชอเอมนะครับมีอยู่ว่าในปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์มีการใช้คำวิพากษ์วิจารณ์นางงามในทางที่ไม่ดี คุณมีความคิดเห็นและจะจัดการปัญหานี้อย่างไรอีกครั้งนะครับในปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์มีการใช้คำวิพากษ์วิจารณ์นางงามในทางที่ไม่ดีคุณมีความคิดเห็นและจะจัดการกับปัญหานี้อย่างไร60 วินาทีเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอมคิดว่าเราไม่มีวิธีจัดการกับปัญหาเรื่องนี้ เพราะว่าการวิพากษ์วิจารณ์เป็นหนึ่งในสิทธิเสรีภาพซึ่งคนไทยทุกคนควรมีภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่สิ่งที่เอมอยากจะฝากถึงแฟนนางงามและคนทั่วไปทุกท่าน ไม่ใช่แค่เพียงกับวงการนางงาม แต่กับการติชมบุคคลสาธารณะ นั่นก็คือทุกคนมีตัวตนหลายด้านที่สำคัญก็คือทุกคนเองก็มีด้านที่คุณไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปต้องตระหนักอย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่นางงามต้องตระหนักเหมือนกัน เมื่อคุณเป็นนางงาม มีชื่อเสียง คุณมีชีวิตอยู่บนสองระนาบเท่านั้น 1. คุณอยู่บนความเข้าใจของตัวเอง 2. คุณมีชีวิตบนความเข้าใจของคนอื่น และในการจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของเอมเองนะคะ เอมจะต้องเข้มแข็งยืนหยัดกับแนวคิด เพื่อบอกว่าแม้ว่าจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างไร เราก็พร้อมจะบอกในสิ่งที่เราเชื่อเสมอ พร้อมจะ advocate อุทิศให้กับสิ่งที่เราคิดว่าดี และทำอย่าหยุด เพราะระหว่างทางที่คุณบากบั่น คุณจะเจอคนที่สนับสนุน และคนเหล่านั้นจะทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่สิ่งที่คุณคิด
ขอบคุณครับ หมดเวลา 60 วินาทีครับ นั่นคือคำตอบของเธอครับ MGLL 02 เชอเอมชยาธนุชสรทัศน์ลำดับต่อไปครับ ขอเชิญ MGLL 13 ปิ่นพัศวนันท์สิงห์ทิพย์ครับ 60 วินาทีเช่นเดียวกันกับคำถามที่ 4 ซึ่งมีอยู่ว่า การลงโทษนักโทษชายคดีข่มขืนด้วยการฉีดไข่ให้ฝ่อถือเป็นมาตรการป้องกันความผิดซ้ำหรือแท้จริงแล้วกลับเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลขั้นพื้นฐานของมนุษย์ อีกครั้งนะครับ การลงโทษนักโทษชายคดีข่มขืนด้วยการฉีดไข่ให้ฝ่อถือเป็นมาตรการป้องกันความผิดซ้ำหรือแท้จริงแล้วกลับเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ จากที่ปิ่นทำโครงการช่วยเหลือผู้หญิงที่ได้ประสบปัญหาที่ได้รับเป็นผู้ถูกกระทำจากความรุนแรงนี้ 70% มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตและไม่สามารถเยียวยาได้ ดังนั้นปิ่นเห็นด้วยค่ะ กับการที่ฉีดไข่ให้ฝ่อ เพราะนั่นคือการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเรามีกฎหมายที่ยังแข็งแรงอยู่ ดังนั้นการที่ทุกคนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ปิ่นขอบอกตรงนี้เลยค่ะ ว่าสิ่งเดียวที่ควรจะเยียวยาคือจิตใจของมนุษย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของเธอกับ MGLL 13 ปิ่นพัสวนันท์สิงห์ทิพย์ครับ และลำดับต่อไปครับขอเชิญ MGLL 10 ยุยี่มณิกาทิพเนตรและคำถามของยุยี่นะครับมีอยู่ว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง คุณเองจะมีวิธีบอกให้ผู้อื่นให้ตระหนักถึงความปลอดภัยอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างอิแทวอนซ้ำขึ้นอีก อีกครั้งนะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง คุณเองจะมีวิธีบอกผู้อื่นให้ตระหนักถึงความปลอดภัยอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างอิแทวอนซ้ำอีก เชิญครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะยุยี่อยากจะขอ
แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่อีแทวอนค่ะ แล้วก็สิ่งที่ยี่จะสามารถทำได้นะคะ หรือว่าสามารถที่จะแนะนำได้คือ เมื่อเราได้ไปในสถานการณ์ที่เกิดการชุลมุนแบบนั้น หรือสถานที่ที่คนคับคั่ง สิ่งที่เราควรจะมองคือทางเลี่ยงหรือทางหลักที่เราที่จะสามารถออกได้ และหลังจากนั้นนะคะ ถ้ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง ๆ อยากให้ทุกคนมีสติค่ะ เพราะว่าสตินะคะจะทำให้เราเกิดปัญญาและหาทางออกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอครับ MGL 10 ยุยี่มณิกาทิพเนตรครับ
และเหลือผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายครับ MGLL 05 Jasmine Mundell ครับ 60 วินาทีเช่นเดียวกันกับคำถามที่ว่า ปัจจุบันสังคมมีมุมมองต่ออาชีพ Sex Worker ในทางที่ดีมากขึ้น แต่หากมีผู้เข้าประกวดที่เคยประกอบอาชีพนี้มาก่อน ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นผู้สวมมงกุฎแทนคุณ คุณยังจะเห็นด้วยหรือไม่ อีกครั้งนะครับ ปัจจุบันสังคมมีมุมมองต่ออาชีพ Sex Worker ในทางที่ดีมากขึ้น แต่หากมีผู้เข้าประกวดที่เคยประกอบอาชีพนี้มาก่อน ได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นผู้สวมมงกุฎแทนคุณ คุณยังจะเห็นด้วยหรือไม่ 60 วินาที เชิญครับ
เห็นด้วยค่ะ Sex worker คือมนุษย์ และมนุษย์คือความหลากหลายค่ะ และที่สำคัญนะคะ มนุษย์ของเรายังมีความหลากหลาย ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร ถ้าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน คุณทำไปเถอะค่ะ และที่สำคัญจัสมินคิดว่าการที่เขาจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้ มันต้องผ่านทั้งความยากลำบาก และมันต้องเป็นการเปิดเผยตัวตน และจัสมินคิดว่าเขากล้าหาญมากๆเลยค่ะ ที่จะเปิดเผยตัวตนให้กับคนอื่นที่ได้รับรู้ค่ะ และเขาจะเป็นมิสแกรนด์คนแรกของประเทศไทย และคนแรกของโลกที่มีความกล้าหาญค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอครับกับ MGL 05 Jasmine Brundel นั่นเองครับเอาละครับและนี่นะครับคือคำตอบของพวกเธอทั้ง 6 คนนะครับกับคำตอบนะครับในหัวข้อนางงามสังคมและประชาธิปไตยของน้องๆของเรานั่นเองครับ
ถูกต้องครับ เรียกได้ว่าต้องให้เวลาท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราได้ทำการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งกันก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงต่อจากนี้เราจะได้บีบหัวใจกันมากขึ้น จะได้ลุ้นกันมากขึ้นอีกนะครับในช่วงต่อไปว่าใครกันครับที่จะมีความพร้อมมากที่สุดในการเป็นตัวแทนของ Miss Grand ลำพูนและ Miss Grand ลำปาง 2023 บนเวทีการประกวดอันดับหนึ่งของประเทศไทย Miss Grand Thailand 2023 ครับ นอกเหนือจากนี้ครับ